สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพรรณิการ์ จันทสิทธิ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7เลขที่12ค่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบ O-net คณิตศาสตร์ม.6 ปี58 ข้อ29 และข้อ30ค่ะ
ข้อ 29 ข้อใดถูก 1. ข้อมูลที่จะวัดค่ากลางได้ต้องเป็นข้อมูลเชิงปริมาณเท่านั้น ข้อนี้ไม่จริงนะคะ เพราะข้อมูลเชิงคุณภาพก็สามารถวัดค่ากลางได้เหมือนกันค่ะ โดยจะวัดจากฐานนิยม ส่วนข้อ 2 กรณีที่ข้อมูลมีจำนวนน้อย ควรใช้ฐานนิยมเป็นค่ากลาง เพราะสามารถนับความถี่ของข้อมูลได้สะดวก ข้อนี้ก็ไม่จริงนะคะ เพราะเมื่อมีจำนวนข้อมูลน้อย โอกาสที่ข้อมูลจะซ้ำกันก็จะน้อยลงตามค่ะ ส่วนข้อที่ 4 เนื่องจากมัธยฐานคือ ค่าของข้อมูลที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลทั้งชุด ดังนั้นมัธยฐานจึงใช้เฉพาะกรณีที่ข้อมูลมีจำนวนข้อมูลเป็นจำนวนคี่เท่านั้น ข้อนี้ก็ไม่จริงนะคะ เพราะว่าข้อมูลที่เป็นจำนวนคู่ก็จะหาได้จากการนำข้อมูล2ตัวมาบวกกันแล้วหาร2ก็จะได้ค่าที่อยู่ตรงกลางคือมัธยฐานค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ค่ากลางของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้ว มีความถูกต้องแน่นอนมากกว่าค่ากลางของชุดข้อมูลเดียวกัน ที่ยังไม่ได้แจกแจงความถี่ ข้อนี้ก็ไม่ถูกค่ะ ถ้าเรานำข้อมูลที่ยังไม่ได้แจกแจงความถี่ เราก็จะรู้ว่าข้อมูลแต่ละตัวมีค่าเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ ซึ่งจะทำให้เราหาค่ากลางของข้อมูลได้แม่นยำกว่าค่ะ แล้วเรามาดูข้อ 3 นะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นค่ากลางที่ไม่เหมาะสมกับข้อมูลที่มีบางค่าต่ำกว่าข้อมูลอื่นๆมาก ข้อนี้จริงนะคะ เพราะว่าถ้ามีข้อมูลที่ต่ำมากหรือสูงมากกว่าข้อมูลทั่วไป จะทำให้ค่าเฉลี่ยผิดพลาดไปจากค่าที่ควรจะเป็นค่ะ ดังนั้นข้อ 29 เราจะตอบข้อที่ 3 นะคะ ข้อ 30 นะคะ คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง เป็นดังตารางแจกแจงความถี่ ดังตารางนี้นะคะ ข้อนี้ให้หาว่าค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบนี้เป็นเท่าใด โดยในขั้นตอนแรกเราก็จะหาจุดกึ่งกลางชั้นนะคะ โดยหาจากค่าข้อมูลที่ต่ำที่สุดบวกค่าข้อมูลที่สูงที่สุดและหารด้วย 2 ค่ะ ชั้นแรกนะคะ จะเป็น 20 บวก 29 หาร 2 จะได้ 24.5 ค่ะ และชั้นที่ 2 นะคะ 30 บวก 39 หาร 2 ได้เท่ากับ 34.5 ค่ะ และชั้นที่ 3 40 บวก 49 หาร 2 จะได้เท่ากับ 44.5 ส่วนชั้นที่ 4 50 บวก 59 หาร 2 ได้เท่ากับ 54.5 ค่ะ ชั้นที่ 5 นะคะ 60 บวก 69 หาร 2 จะได้เท่ากับ 64.5 ค่ะ ชั้นที่ 6 คือ 70 บวก 79 หาร 2 จะได้เท่ากับ 74.5 ค่ะ และชั้นที่ 7 นะคะ 80 บวก 89 หาร 2 จะได้เท่ากับ 84.5 ค่ะ และต่อมาเราจะหา fi xi นะคะ โดยการหา fi xi คือนำ fi คูณกับ xi ค่ะ ชั้นแรกนะคะ 7 คูณ 24.5 จะได้เท่ากับ 171.5 ค่ะ ชั้นที่ 2 10 คูณ 34.5 คือได้เท่ากับ 345 ค่ะ ชั้นที่ 3 นะคะ 6 คูณ 44.5 จะได้เท่ากับ 267 ค่ะ ชั้นที่ 4 นะคะ 7 คูณ 54.5 จะได้เท่ากับ 381.5 ค่ะ ชั้นที่ 5 6 คูณ 64.5 จะได้เท่ากับ 387.5 ชั้นที่ 6 8 คูณ 74.5 จะได้เท่ากับ 596 ชั้นที่ 7 6 คูณ 84.5 จะได้เท่ากับ 507 ค่ะ และซิกมา xi จะได้เท่ากับ 2,655 ส่วนซิกมา fi ตรงนี้จะเป็น 50 นะคะ ต่อมาจะเป็นการหาค่าเฉลี่ยนะคะ โดยเราจะหาจากสูตร x bar เท่ากับซิกมา fi xi ส่วนซิกมา fi ค่ะ ต่อมาเราจะแทนค่านะคะ ซิกมา fi xi จะแทนด้วย 2,655 ส่วนซิกมา fi คือ 50 ค่ะ ดังนั้นข้อนี้จะได้คำตอบคือ 53.1 โดยข้อนี้จะตอบข้อที่ 4 ค่ะ